ยุคนี้นะคะ AI จะมาช่วยคุณครูได้อย่างไรบ้าง ไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะครูดอลลี่อยู่ที่โรงเรียนบ้านประตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับเชิญเป็นวิทยากรให้สอนในเรื่องของการอบรมเชิงปฏิบัติการ วันนี้นะคะก็ได้มาอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มทักษะการใช้งาน AI เรียนเป็นอย่างไรเรียนหัวข้ออะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะเราก็เริ่มกันตั้งแต่การปูพื้นนะคะเรียนรู้ AI ซึ่งเป็น AI ตัวท็อปๆที่หลายท่านอาจจะเคยได้ใช้กันแล้วนะคะ ChatGPT Gemini นะคะแล้วก็ Google AI Studio นะคะแล้วก็ตัว Nano Banana ก็คือเราสามารถที่จะแชตถามตอบนะคะหรือว่าเซตโครงงานเซตโปรเจกต์ต่างๆเกี่ยวกับงานของคุณครูนะคะรวมไปถึงแผนการสอนต่างๆแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราจะประยุกต์นะคะสร้างสื่อการเรียนการสอนก็เน้นไปในเรื่องของกราฟิกและวิดีโอค่ะเราก็จะเห็นว่านะคะคุณครูสามารถที่จะสร้างกราฟิกนะคะแล้วก็สร้างในส่วนของภาพต่างๆได้รวมไปถึงตัววิดีโอที่สามารถพูดภาษาไทยได้อย่างเช่นตัว Veo 3 เป็นต้นนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูดอลลี่มาแล้ว นักเรียนที่น่ารักทุกคน
แล้วก็เราจะมีเสียงบรรยายที่สร้างจากตัว Google AI Studio นะคะซึ่งคุณครูสามารถทำได้ดีมากๆนะคะและนี่ก็เป็นผลงานบางส่วนนะคะในช่วงเช้า
พระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงธนบุรี พระนามเดิมว่า ตากสิน
แล้วเราก็ได้เรียนในส่วนของตัว AI ตัวใหม่นะคะอย่าง Mixbot ก็จะมีพร้อมที่สำเร็จรูปนะคะในการออกข้อสอบปรนัยอัตนัยรวมไปถึงงานวิจัยต่างๆที่เกี่ยวกับงานของคุณครูนะคะไม่ว่าจะเป็นวิจัยเด็กในห้องเรียนหรือว่าโครงการต่างๆสรุปการประชุมอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งง่ายมากๆเลยอันนี้คุณครูก็สามารถที่จะลดเวลาไปบางส่วนแล้วนะในช่วงเช้าเราก็เรียกได้ว่าครบครันเลย
หรือสิงห์ ประสูติเมื่อวันที่ 17
มาดูบรรยากาศในช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายเราก็หนักไปทางเรื่องของ มีเดียนะคะ ซึ่งเราสามารถทำกราฟิกทำเสียงได้แล้วนะคะ เราก็จะมารวมร่างกันนะคะในตัวของ CapCut โปรแกรม CapCut เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คุณครูสร้างสื่อประชาสัมพันธ์โรงเรียน ช่วยในส่วนของการทำสื่อในการสอนด้วยค่ะ โดยเฉพาะสื่อของโรงเรียนประถมอย่างโรงเรียนบ้านประตงแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คุณครูมีสื่อสร้างสรรค์แบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นผลงานของคุณครูบางส่วนนะคะที่เราได้ลงมือกันในวันนี้นะคะ แล้วก็มีแอบแจกรางวัลกันด้วยนะคะ คุณครูก็ส่งผลงานกันน่ารักมากๆเลย ต้องขอชื่นชมนะคะ คุณครูที่นี่นะคะมีความตั้งใจแล้วก็มีทักษะในการเรียนรู้ที่ดีมากๆนะคะ สามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วเลย และเรายังมีเรียนนะคะตัว AI Presentation ด้วยนะคะ ที่สามารถทำให้คุณครูนะคะนำไปต่อยอดในเรื่องของการสร้างงานสอนได้อย่างรวดเร็ว หรือแม้กระทั่งจะเป็นการนำเสนอ ในส่วนงานของคุณครูสำหรับผู้บริหารสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ตัวนี้นำมาเสริมให้คุณครู วันนี้ก็ 1 วันเต็มนะคะ ถือว่าเรียนกันไปจุกๆเลยบรรยากาศก็เป็นแบบกันเองนะคะ สนุกๆ แล้วก็เรียนรู้และสามารถที่จะไปใช้งานได้จริงนะคะ
คุณครูสามารถมีเวลาเพิ่มขึ้น และสามารถที่จะทำสื่อให้นักเรียนเข้าใจได้มากขึ้นอย่างสร้างสรรค์นะคะ ด้วย AI การพัฒนาสื่อดิจิทัลของเรานะคะ และหน่วยงานไหนนะคะ ที่ต้องการที่จะพัฒนาทางด้าน AI และสื่อการเรียนการสอนนะคะ สามารถที่จะติดต่อครูดอลลี่มาได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ